หลายคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับวินต้นดาวติ๊กต๊อกแห่งช่องวินต้นติ๊กต๊อกที่ชีวิตพลิกผันจากอดีตวินมอเตอร์ไซค์สู่การเป็นดาวติ๊กต๊อกทำรายได้จากคอนเทนต์จนมีคนรู้จักมีหน้าที่การงานดี แต่มาตอนนี้กลับมีคนเห็นว่าวินต้นกลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้ว โดยคลิปสุดท้ายของวินต้นคือเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาที่วินต้นไปเล่นกีตาร์เพลงไม่เคยของ 25 Hour และจากนั้นเป็นเวลาเดือนกว่าก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใน TikTok ของวินต้นอีกเลย ล่าสุดมีคนพบว่าชีวิตที่เคยหรูหราของวินต้นวันนี้เจ้าตัวกลายเป็นคนเร่ร่อน ต้องปลูกเพลิงนอนอยู่ริมทาง จากที่เคยมีออร่านักธุรกิจ ตอนนี้ไม่เหลืออะไร วินต้นบอกว่าปกติตนมีพลัง เวลาออกกล้อง ตนมักจะให้กำลังใจคนอื่น แต่ก็กลับมาเป็นเอง ตนทำพลาดเองไม่โทษใคร ตนไม่ได้อยากทำอะไร ตนพยายามที่จะปั้นตัวเองให้มีคนรู้จักสร้างรายได้ แต่แล้วชีวิตก็ดิ่งลง